สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านมานั้นนะครับ รายการของเราได้ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ของผู้ที่รักในการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็มาเติมเต็มบุญกุศล มาเติมเต็มผลการปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะยังประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือการพัฒนาทางด้านของการนั่งสมาธิให้สามารถเข้าถึงธรรมภายในในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ในขณะเดียวกันก็สร้างประโยชน์ส่วนรวมให้เกิดขึ้น ด้วยการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ รวมถึงปัญหาอุปสรรค แล้วก็มีการพูดคุย มีการตอบปัญหานำสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมและเข้าถึงธรรมเป็นทีม ผ่านโครงการปฏิบัติธรรมออนไลน์นะครับ หรือการบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ของสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับ เราจะได้มีโอกาสมาอัปเดตโครงการสำคัญนี้ พร้อมกับประโยชน์ที่จะส่งเสริมการประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันของผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกครับ ตอนนี้ผมได้รับความเมตตานะครับ จากพระอาจารย์พระมหาทศพรปุญญังกุโล ซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจนะครับ เป็นหัวหน้ากองภาพลักษณ์ออนไลน์ สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย แล้วก็เป็นพระอาจารย์ประจำโครงการปฏิบัติธรรมออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์อีกครั้งนะครับที่เมตตามาสนทนาธรรมในรายการครับ ตอนนี้กระแสตอบรับของโครงการปฏิบัติธรรมออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี เป็นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่ามีผู้มีบุญเนี่ยทั้งในและต่างประเทศมาบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมออนไลน์เนี่ยอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยทางโครงการเนี่ยตั้งไว้ว่าจะบูชาธรรมคุณครูแม่ใหญ่เนี่ยตลอดพรรษาให้ได้ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยเนี่ยมาแล้ว สองหมื่น ชั่วโมง
สาธุครับ
ก็เรียกว่าลูกๆพระธรรมทั่วโลกก็ตั้งใจให้ความสนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ครับ
แล้วก็จากโครงการต่างๆที่ทางโครงการบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมออนไลน์หรือโครงการนั่งสมาธิออนไลน์เนี่ยได้จัดทำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการที่สนับสนุนคือการมอบของที่ระลึกต่างๆเนี่ย รวมไปถึงเรื่องในวันแม่แห่งชาติจนถึงวันธรรมชัยที่ถึงนี้เนี่ยก็มีผู้ที่พร้อมนะมีสิทธิ์ที่จะได้รับอของที่ระลึกเนี่ยถึง สองร้อย กว่าท่านเลยทีเดียว
โอ้สาธุผมขออนุญาตทบทวนนะครับกติกาที่เราจะได้รับของที่ระลึกไว้นึกถึงบุญที่เราได้ปฏิบัติธรรมต่อเนื่องในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็คือต้องนั่งสมาธิ
อย่างน้อยวันละสิบห้า
อย่างน้อย
นาที
สิบห้า นาที
แล้วมาบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมทุกวัน
ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็มซีดอททีวีสแลช
ดี เอ็ม ซี ดอททีวี
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
เนี่ยนะครับดังนั้นท่านใดที่ปฏิบัติธรรมมาก่อนหน้านี้ ไม่ได้ลงบันทึกก็ลงย้อนหลังได้
ใช่สามารถ
นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม
จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คือวันแม่แห่งชาติถึงวันธรรมชัยที่จะถึงนี้
ครับ ครับผมสาธุ
ก็แค่สองสัปดาห์เท่านั้นเอง
ครับ ตอนนี้ สองร้อย กว่าท่านแล้วเหรอครับ
ที่มีสิทธิ์นะ ที่มีสิทธิ์และที่ยังเกือบๆจะมีสิทธิ์อีกเยอะเลยทีเดียวแหละ
โอ้ ตอนนี้ก็ยังเข้าร่วมได้ใช่ไหมครับ
ยังสามารถมาบันทึกย้อนหลังได้
แต่ว่ามีข้อแม้ต้องนั่งสมาธิตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นมา ท่านใดท่านนั่งทุกวันตอนนี้เกิน สิบห้า นาทีรีบไปลงบันทึก
ใช่
ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช ศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็นั่งต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดสิงหาแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ยี่สิบเจ็ด จนถึงออกพรรษาเลยยิ่งดี
สาธุครับ
ก็จะขอมอบดวงแก้วจุยเจียขนาด หนึ่งจุดสาม เซนติเมตรให้กับทุกท่าน
ครับ
ที่มีความเพียร แล้วก็ถ้าใครมีความเพียรสูงที่สุดในช่วง สองสัปดาห์นี้วันแม่ถึงวันพ่อเนี่ย ก็จะขอมอบ หลวงปู่อัดบารมี
โอ้
ให้อีกห้าองค์ทีเดียวสำหรับผู้มีความเพียรสูงสุด
สาธุ
มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งสูงสุดห้าท่านแรก
สาธุครับ โอ้ เรียกว่าไปอัดบารมีกันเลยนะครับ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่กลางใจ พระอาจารย์ครับ ตอนนี้ถ้าเรามาอัปเดตโครงการ ท็อป สิบ ของประเทศต่างๆ ไม่นับประเทศไทยเจ้าภาพนะครับ ที่เข้ามาบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี เป็นอย่างไรบ้างครับ
ขอเจริญพร ตอนนี้เนี่ยประเทศที่ยังมาอันดับหนึ่งเหมือนเดิมเลย ก็คือประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่แรงมาก
ครับ
ขนาดว่าครั้งที่แล้วเนี่ย สองหมื่น นาทีแล้วนะ ครั้งนี้ก็มาอีก สองหมื่น นาที
สาธุ
รวมเกือบ สี่หมื่น นาทีแล้วตอนนี้ประเทศญี่ปุ่น
โอ้
คือเฉพาะตั้งแต่วันอันนี้นับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นมาถึงวันนี้เนี่ย ตอนนี้ญี่ปุ่นมาแล้ว สองหมื่นสองพัน นาที
ครับ
ประมาณเกือบอีกสี่ร้อยชั่วโมงทีเดียว
โอ้ เลขสวยด้วยนะครับ สองสองเลยนะครับเหมือนบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สองสอง โอ้สาธุ
แล้วทับทวีไปเรื่อยๆนะครับ พระอาจารย์ครับ ผมขออนุญาตนำเรียนถึงผู้ชม ดี เอ็ม ซี ท่านใดที่เพิ่งติดตามรับชมนะครับ ที่พระอาจารย์ได้พูดถึงชั่วโมงการหยุดนิ่ง ก็หมายถึงชั่วโมงที่ผู้มีบุญนั่งสมาธิแล้วมาบันทึกผลการปฏิบัติธรรมออนไลน์ จากนั้นจำนวนชั่วโมงจะถูกรวบรวมนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศประเทศไปนะครับ
ของแต่ละท่านด้วย ก็จะมีการรวบรวมให้เห็นเลยว่าวันนี้เนี่ย
โอ้
คนสมมุติเราไปบันทึกเองเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเรานั่งสมาธิ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเป็นกราฟขึ้นลงขึ้นลงบางนี้เอาวันนี้ฟิตหน่อย ยี่สิบ นาที วันนี้ฟิตอีก หกสิบ นาที อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเอาวันนี้เรานั่งเยอะนั่งน้อย ก็จะเห็นพัฒนาการของเราด้วย
ครับผม
แล้วก็คะแนนที่เป็นชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไปรวมกันว่าเรามาจากประเทศอะไร ว่าเราบันทึกมาจากประเทศญี่ปุ่น ประเทศอเมริกา ประเทศอังกฤษก็จะรวมแต่ละประเทศว่าตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้ประเทศไหนอันดับหนึ่ง สองสาม
ครับ
เป็นอย่างไร
ซึ่งตอนนี้เรากำลังพูดถึง ท็อป สิบ ตรงนี้กันอยู่นะครับ อันดับที่สองเป็นที่ไหนครับพระอาจารย์ครับ
เป็นที่เดิมเลยคือที่สหรัฐอเมริกา
สาธุครับ
อันดับที่สามเนี่ยก็คือประเทศเดนมาร์ก
ครับ
อันดับที่สี่คือเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ห้านี่ขึ้นมาแรงมากเลย จากประเทศมองโกเลีย
ครับ
อันดับที่หกเนี่ยเป็นออสเตรเลีย
ครับ
อันดับที่เจ็ดเป็นเยอรมนี อันดับที่แปดเป็นอูกันดา อูกันดาก็ขึ้นมานะ
ครับ
แล้วก็อันดับที่เก้าเป็นนอร์เวย์ อันดับที่สิบยังเหมือนเดิมคือฮ่องกง
สาธุครับ โอ้ น่าปลื้มใจจังเลยตอนนี้ เรียกว่านั่งสมาธิออนไลน์บันทึกผลการปฏิบัติธรรมกันไปทั่วโลกนะครับ ครั้งหน้าต้องขอความเมตตาพระอาจารย์ได้รวบรวมจำนวนของผู้มีบุญในประเทศไทยด้วยก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่าตอนนี้
อ๋อ
เราจำนวนมากจริง แต่จำนวนชั่วโมงหยุดนิ่งเนี่ยสู้กับประเทศอื่นๆได้หรือไม่นะครับ
สาธุ
ครับพระอาจารย์ครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มานั่งสมาธิกันเยอะทีเดียวนะครับ ทั้งเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมด้วย แล้วก็ผ่านโครงการต่างๆ ช่วงวันวันแม่ที่ผ่านมาก็โอ้หลายๆครอบครัวไปปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะไปนั่งสมาธิกันน้องๆชมรมพุทธก็ปฏิบัติธรรมกันเข้มข้นเป็นพิเศษตามมหาวิทยาลัย แล้วก็ผู้มีบุญก็บ้านกัลยาณมิตรตอนนี้ก็สว่างไสวในขณะเดียวกันทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางส่งเสริมการปฏิบัติธรรม พระอาจารย์จะให้โอวาทให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ตอนนี้กำลังมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมทั้งทั่วไทยและทั่วโลกอย่างไรบ้างครับ
ขอเจริญพร คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นประโยชน์ของตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าการที่เราจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย หรือการที่ได้ได้มีโอกาสเนี่ยเข้าถึงธรรมภายใน เราต้องปฏิบัติด้วยตัวเองเท่านั้นเลย
ครับ
จะให้ใครมาปฏิบัติแทนเราเนี่ยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำด้วยตัวเอง ที่ผ่านมาเนี่ยทางเว็บไซต์สนับสนุนให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมของตัวเองว่าตั้งแต่นั่งมืดนั่งฟุ้งนั่งเกร็งนั่งเครียดจนไปถึงนั่งเริ่มเบาสบายนั่งเริ่มมีความสว่างเล็กน้อยจนความสว่างเท่าพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันจนเห็นดวงเห็นองค์พระเนี่ยพอเรามาย้อนดูผลของการปฏิบัติธรรมของเราเองเนี่ยเราก็จะเกิดกำลังใจและพอคนอื่นมาอ่านเนี่ยเขาก็จะเกิดกำลังใจเช่นเดียวกัน
ครับ
รวมไปถึงว่าเราก็จะเห็นข้อบกพร่องของเราเองว่าเช่นวันนี้เราวางใจหนักไปทำให้ตึงหรือว่าวางใจเบาเกินไปจนฟุ้งแล้วก็หลับอย่างนี้เราก็จะเห็นข้อบกพร่องแล้วก็แนวทางวิธีการแก้ไขของเราที่ถูกต้อง
ครับ
รวมไปถึงว่าบันทึกนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติศาสตร์ ที่ยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นผู้มีความเพียรในการปฏิบัติธรรม และที่สำคัญคือถึงแม้นะ เราจะนั่งสมาธิแล้วเรายังไม่เข้าถึงธรรมในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยบุญกุศลที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมจากการนั่งสมาธินี่นะก็จะเป็นพลวะปัจจัยให้เราเนี่ย มีโอกาสในการบรรลุธรรมในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียว
สาธุ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนะ มีเรื่องอยู่เรื่องนึงเนี่ย ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเนี่ย มีพระภิกษุอยู่เจ็ดรูปด้วยกัน
ครับ
ออกบวชในสมัยยุคปลายของศาสนาแล้วคือหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเนี่ยปรินิพพานไปแล้ว
ครับ
ก็ออกบวชกันเจ็ดรูปพอบวชแล้วเนี่ย เห็นความเสื่อมของศาสนาคือสลดใจ ก็เลยปรึกษากันว่าทั้งเจ็ดรูปเนี่ยอยากกันนั้นเลยเราตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ยให้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันดีกว่า
ครับ
ก็เลยปรึกษากันว่าจะขึ้นไปบนภูเขาแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ได้บรรลุธรรมเนี่ยจะไม่ลงมาจากภูเขาเด็ดขาด ก็ ทั้งเจ็ดรูปก็ขึ้นไปบนภูเขา
ครับ
แล้วพอขึ้นไปแล้วก็ถีบกระไดลงมาคือไม่ให้ลง
ครับ
ก็ตั้งใจนั่งสมาธิกันอย่างเต็มที่เลยบำเพ็ญเพียรกันอย่างเต็มที่ พอเวลาผ่านไปหนึ่งคืน พระภิกษุที่มีพรรษาการแก่สุดคือเป็นภันเตสุดนะนะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในคืนแรกเลย
สาธุ
ก็พอท่านบรรลุธรรมแล้วเนี่ยท่านก็เหาะไปที่อุตรกุรุทวีปไปบิณฑบาต
ครับ โอ
เอาภัตตาหารเนี่ยมาถวายพระภิกษุอีกหกรูปที่ยังไม่บรรลุธรรม
้ ข้ามทวีปกันเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าในสมัยนั้นเป็นยุคปลายไงเพราะว่าคนมีศรัทธาก็น้อย
ครับ
ก็จำเป็นจะต้องข้ามทวีปไปบิณฑบาตอีกที่หนึ่ง
ครับ
ก็พอเอาภัตตาหารไปถวายอีกหกรูปเนี่ย ทั้งหกรูปก็บอกว่า ท่านแค่แค่เสียเวลาสนทนากับท่านเนี่ยก็เสียเวลามากเกินพอละถ้าเราจะฉันภัตตาหารด้วยเนี่ยสงสัยจะไม่มีเวลาบำเพ็ญสมณธรรมกันพอดีเพราะฉะนั้นอย่าฉันเลยดีกว่าก็เลยไม่ได้ฉันภัตตาหาร
อืม อ๋อ
ก็ตั้งใจนั่งสมาธิกันต่อไปทั้งหกรูปนั้น
ครับ
เวลาผ่านไปสองวัน พระภิกษุที่มีพรรษาการรองลงมาเนี่ยก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคา
อ๋อ สาธุ
พระภิกษุที่บรรลุธรรมเป็นพระอนาคาเนี่ยก็ทำเหมือนที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็คือ บินไปเหาะไปที่อุตรกุรุทวีปแล้วก็บิณฑบาต เอามาถวายพระภิกษุอีกห้ารูปที่ยังไม่บรรลุธรรม
ครับ
พระภิกษุห้ารูปก็พูดทำนองเดียวกันเลยว่า ก็แค่เสียเวลาสนทนากับท่านเนี่ยก็เสียเวลามากเกินพอแล้วถ้าฉันภัตตาหารต่อไปเนี่ยคงจะไม่ได้บำเพ็ญสมณธรรมแน่นอนเลยเนี่ยทั้งห้ารูปก็ไม่ยอมฉัน พอปรากฏว่าเวลาผ่านไปเจ็ดวัน ทั้งห้ารูปนั้นเนี่ยก็มรณภาพ
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลย
โอ้ จากเจ็ดได้สมประสงค์ตามเป้าหมายอยู่สอง
สอง
แต่ว่าห้า ห้ารูปนี้เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
แต่ไม่บรรลุธรรม
แล้วก็ ไม่บรรลุธรรม แล้วก็เรียกว่าใช้ชี เออ แบบชีวิตก็จบสิ้นลงสำหรับชาตินี้
ใช่ในชาตินั้น
ครับ
ก็พระภิกษุที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็ ไปปรินิพพานเข้าสู่อายตนะนิพพานไป
ครับ
ส่วนพระภิกษุที่บรรลุธรรมเป็นพระอนาคาเนี่ย ก็ ไปเกิดเป็นพรหมชั้นสุทาวาส
ครับ
มาถึงพุทธันดรนี้เนี่ยในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสมณโคดมของเราเนี่ยทั้งห้ารูปเนี่ย มาบังเกิดเป็นพระภิกษุ แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์
อืม โอ้
กันหมดเลย
สาธุ
ทีนี้เนี่ยมีที่น่าสนใจอยู่ท่านหนึ่ง ชื่อว่าพาหิยะ
อ๋อ ครับผม
ชื่อว่าพาหิยะ
ครับ
ก็พาหิยะเนี่ย เกิดเป็นกุลบุตรเป็นพ่อค้านะแล้วก็ออกทำการค้าเนี่ย ในขณะที่ล่องเรือไปในทะเลเนี่ย ก็เกิดลมมรสุมแล้วก็เรืออับปางลง พาหิยะก็ เกาะท่อนไม้ลูกเรือก็อับปางตายหมดเลยแล้วก็เกาะท่อนไม้โดนคลื่นซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็เสื้อผ้านี่หลุดร่อนหมดเลยก็เปลือยกายพอขึ้นสู่ฝั่งได้เนี่ย ก็เลยไปหาเอาใบไม้เนี่ยมานุ่งห่ม
ครับ
พอเอาใบไม้นุ่งห่มก็ถือกระเบื้องหนึ่งอันเพื่อขอทานพอชาวบ้านเห็นเนี่ยโอ้ ทำไมสมณะนี้เนี่ยมักน้อยสันโดษเหลือเกิน
ครับ
นุ่งน้อยห่มน้อยก็เลยจะลองใจพาหิยะดูก็เลยเอาอาหารภัตตาหารเนี่ยมาถวายเอาเสื้อผ้ามาถวาย พาหิยะคิดว่าลาภสักการะเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าการที่เรานุ่งน้อยห่มน้อยนี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานุ่งมากห่มมากหรือว่าทานภัตตาหารมากเนี่ย เขาก็จะไม่ศรัทธาเราเพราะฉะนั้นเราก็ทานอย่างน้อยๆนี่แหละดีละก็เลยเป็นผู้นุ่งน้อยห่มน้อยแล้วก็มักน้อยแล้วชาวบ้านก็คิดว่า
อ๋อ
เป็นพระอรหันต์
ครับ
ก็ชาวบ้านก็พาต่างกันสรรเสริญพาหิยะเป็นพระอรหันต์ตัวเองเนี่ยเวลาผ่านไปผ่านไปก็เข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์จริงๆทีนี้เนี่ย
ครับ
เพื่อนที่เป็นพระอนาคามีที่บรรลุธรรมนะนะที่อยู่พรหมชั้นสุทาวาสเนี่ยก็คิดถึงเพื่อนสาธรรมิกทั้งเจ็ดรูปเนี่ยก็เลยตรวจตาดูพบว่าอ๋อรูปแรกเนี่ยไปปรินิพพานไปแล้วเข้าพระนิพพานไปรูปที่สองเนี่ย ที่อีกห้ารูปที่เหลือเนี่ยก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วเหลือพาหิยะ คนเดียวนี่แหละ เข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์อยู่ก็เลยจะไปเตือนพาหิยะก็เลยลงมาจากพรหมชั้นสุทาวาสแล้วก็มาปรากฏอยู่ข้างหน้าของพาหิยะเลย ก็พอพาหิยะเห็นสงสัยก็ถามว่าใคร
ครับ
ผมก็บอกว่าเราคือเพื่อนของเจ้าในสมัยชาติที่เกิดเป็นพระภิกษุด้วยกันเนี่ย ตอนนี้ท่านไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อะไรคุณธรรมที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ไม่มี
ครับ
ก็ผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยมีอยู่ขอให้ท่านเนี่ยไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิดที่กรุงสาวัตถี
ครับ
ก็พาหิยะก็เกิดความสลดใจว่าโอ้เราได้ทำกรรมหนักไปเสียแล้วเราไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อะไรเลย ก็เลยเดินทางเนี่ยตลอดทั้งคืนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์
ครับ
ไปถึงกรุงสาวัตถีตอนเช้า ด้วยอานุภาพของเทวดาหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ก็เกือบ
โอ้
สองพัน กิโล
ครับ
ก็พอไปถึงตอนเช้าเนี่ย เข้าไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังบิณฑบาตอยู่ ก็เข้าไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ขอให้พระองค์เนี่ยแสดงธรรมด้วยเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงห้ามถึงสองครั้งบอกว่าเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาบิณฑบาตไม่ใช่เวลาแสดงธรรมขอให้ท่านเนี่ยไปรอที่วิหารเถิดพาหิยะก็ไม่ยอมบอกว่าความตายเนี่ยข้าพระองค์จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พอครั้งที่สามเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงโปรด ก็ทรงแสดงธรรมว่า พาหิยะเธอจงศึกษาอย่างนี้ว่า เธอเห็นรูปสักแต่ว่าเห็น ได้ยินเสียงสักแต่ว่าได้ยิน ได้ดมกลิ่นสักแต่ว่าดมกลิ่นได้ลิ้มรสสักแต่ว่าลิ้มรสได้สัมผัสสักแต่ว่าสัมผัสได้รับรู้ธรรมารมณ์สักแต่ว่ารับรู้ธรรมารมณ์ พอแสดงธรรมเท่านี้นะ พาหิยะเนี่ยได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ณตรงนั้นเอง
โอ้ สาธุ
พอบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรวจตาดูว่า มีบุญพอที่ได้อุปสมบทแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาไหม ก็ปรากฏว่าตรวจตาดูปุ๊บไม่มีบุญพอ
ครับ
คือไม่ได้เคยถวายบาตรและจีวรมาก่อนเลย ก็บอกให้พาหิยะเนี่ยไปแสวงหาบาตรและจีวรมาเถอะ พาหิยะก็เลยเดินไปแสวงหาบาตรและจีวร พอขณะกำลังหาบาตรและจีวรอยู่นั้นแหละ วัวแม่ลูกอ่อนซึ่งเคยเป็นคู่เวรกันมาก่อนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาขวิด พาหิยะ ปรินิพพานนะตรงนั้นเอง
โอ้
ยังไม่ได้บวชเลยนะ
ครับ แต่ได้บรรลุธรรม
แต่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินเสด็จมาถึงตรงนั้นเนี่ยพร้อมกับด้วยพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยก็เห็นพาหิยะเนี่ยนอนทอดกองเลือดอยู่ ก็เลยบอกเพื่อนสหธรรมิกว่า เพื่อนพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยว่าพาหิยะ ตอนนี้เพื่อนสหธรรมิกของเธอเนี่ยปรินิพพานแล้ว ก็พระภิกษุก็เกิดความสงสัยกันว่าปรินิพพานตอนไหนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตอนไหนก็กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าก็ตอนที่บิณฑบาตอยู่นั่นไงล่ะ
อืม
ที่เราแสดงธรรมนะบิณฑบาตอยู่ตอนเช้าน่ะ
ครับ ครับ
พระภิกษุสงฆ์ก็อัศจรรย์ใจแล้วก็กราบทูลว่าโอ้พระพระองค์เนี่ยทรงแสดงธรรม เพียงนิดเดียวเองเนี่ยแต่พาหิยะสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เลยเหรอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธออย่าประมาณธรรมของเราว่ามีมากหรือหรือน้อย คาถาแม้ตั้งล้านบทแต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เนี่ยก็ชื่อว่าไม่ประเสริฐเลยแต่คาถาแม้เพียงบทเดียวแต่ประกอบด้วยประโยชน์เนี่ยชื่อว่าประเสริฐ พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสพระคาถานี้เสร็จเนี่ยท่านก็ทรงแต่งตั้งพระพาหิยะเนี่ยให้เป็นเอตทัคคะทางด้านผู้บรรลุธรรมเร็ว
สาธุ
ที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าการที่เราตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกๆวันเนี่ยแม้เราจะยังนั่งมืดนั่งเครียดนั่งฟุ้งหรือว่านั่งไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ก็ขอให้นั่งไปเถอะ
ครับ
แล้วผลบุญนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้บรรลุธรรมได้อย่างง่ายๆในอนาคตการ
ครับสาธุครับศึกษาเรื่องราวนี้บัณฑิตในการก่อนท่านก็ทำมาอย่างนี้นะครับโอ้แต่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะครับตอนนั้นเรายังไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่เต็มกำลังนะครับพระอาจารย์ครับท้ายที่สุดนี้เวลามีประมาณห้านาทีนะครับพระอาจารย์เมตตายก
ต่อไป
case study ของผู้ที่มาบันทึกผลการปฏิบัติธรรมออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประสบอุปสรรคปัญหาในการปฏิบัติธรรมและพระอาจารย์จะได้เมตตาตอบคำถามตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกครับขอความเมตตาครับ
เอาสักเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้มาจากคุณ โกสุมกรนะ อันนี้เขาคือที่ยกคนนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าเขาตั้งใจเนี่ยกำหนดใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายนะจับเวลาตั้งแต่สามทุ่มยี่สิบห้านาที
ครับ
จนนั่งไปเรื่อยๆจนถึงตีหนึ่ง
โอ้
ก็เกือบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียว
ครับ
นั่งอย่างเงี้ยสี่ชั่วโมงเขาก็บอกว่านะก็มีสิ่งที่ต้องรับมือ กับอ่ากับสิ่งที่ไม่ดีมากระทบก็คือว่ามีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในใจทั้งเรื่องราวที่ไม่พึงพอใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเนี่ย
ครับ
คิดและพยายามดึงใจให้มาอยู่ที่สมาธิเกิดความสงบนิ่งแล้วก็เหมือนหลับอยู่ในอู่ทะเลบุญ
ครับ
ก็คือสามารถประคองใจให้นั่งไปได้ตลอดสี่ชั่วโมง ก็หลายท่านก็คงจะเคยเป็น ว่านั่งสมาธิแล้วเนี่ยมีความฟุ้งซ่านหรือว่านั่งไปแล้วอยู่ๆเรื่องที่ไม่สบายใจก็ผุดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรซึ่งทางพระอาจารย์เองเนี่ยทางหลวงพี่เองก็ได้อาราธนาพระอาจารย์นพดลสิริวังโสหัวหน้ากองปฏิบัติธรรมเนี่ยให้ตอบคำถามนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอจากพระอาจารย์กันดีกว่านะ
ครับสาธุครับ
เมื่อเราทำสมาธิไปเรื่อยๆ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมานั้น เราก็ไม่หงุดหงิด แล้วก็ไม่รำคาญใจ Let it be คือปล่อยมันไป การที่เราไม่หงุดหงิด เราไม่รำคาญใจนั้นเป็นการฝึกใจให้เป็นสมาธิให้หยุดให้นิ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปหงุดหงิด เราไปรำคาญนั้นก็ไม่เป็นการฝึกหยุดฝึกนิ่ง ถ้าเป็น กามฉันทะความยินดีในเพศตรงข้ามก็ให้นึกถึงความไม่งามของร่างกาย อสุภะ ถ้าเป็นความพยาบาทความโกรธก็นึกให้อภัย ให้อภัยกับเขายกโทษให้หวังบุญที่เกิดขึ้นจากการให้อภัยเป็นหลัก ว่าเมื่อเราให้อภัยเราก็จะไม่มีภัยให้อภัยเขาไป หรือเจริญเมตตาสงสารเขา ให้เขาพ้นทุกข์มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมานี้อันดับแรกให้เราไม่หงุดหงิด ไม่รำคาญใจกับเรื่องเหล่านั้น กรณีที่เราไม่หงุดหงิดแล้วไม่รำคาญใจแล้ว เรื่องเหล่านั้นยังมีอีก เราถ้าทำให้เราพยาบาทเราก็ขอให้อภัยเพื่อบุญที่เกิดขึ้นจากการให้อภัย และเจริญเมตตาเพื่อเอาบุญที่เกิดขึ้นจากการเจริญเมตตานั้นให้มากๆถ้าเป็นกามฉันทะนิวรณ์ ความยินดีในเพศตรงข้ามก็นึกอสุภะขึ้นมาหรือเห็นทุกข์ว่าชีวิตนั้นเป็นทุกข์เหมือนเรือนที่ถูกไฟไหม้ควรรีบออกจากทุกข์นั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เรายังเอาไม่อยู่อีกอย่างนี้ก็ลืมตา แล้วก็สวดมนต์หรือดูองค์พระปล่อยไปก่อนอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปรำคาญใจอย่าไปรู้สึกอึดอัดคับแค้นใจเป็นเป็นธรรมดาของใจที่เก็บอารมณ์ไว้อารมณ์มันก็ไหลออกมาเพราะฉะนั้นให้เราปล่อยมันไปในที่สุดมันก็จะหมดไปเองเจริญพร
สาธุครับ โอ้ดีจังเลยนะครับ เพราะว่าได้มีโอกาสที่จะ บางทีเราประสบพบเจอก็ไม่รู้จะหาทางแก้ไขอย่างไร หรือบางทีไม่เจอก็จะได้ไม่ต้องหาทางเจอนะครับ <laughs> คือมีทางสว่างทันที ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการนี้ใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
คือนอกจากจะนั่งสมาธิแล้วเนี่ยจะบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมแล้ว ยังสามารถที่จะเขียนคำถามเข้ามา
ครับ
เพื่อที่จะให้พระอาจารย์เนี่ยได้ตอบคำถามที่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมของเราได้อีกด้วย
ครับผมแล้วก็มีสื่อดีๆด้วยนะครับ
ซึ่งก็ได้รวบรวมเป็นวิดีโอทั้งหมดเนี่ยไว้ที่ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช ศูนย์เจ็ดสอง เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็จะมีคำถามอย่างเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆเลย สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ เจ็ด คำถาม
ครับ
ก็จะอัดวิดีโอเนี้ยให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ไปศึกษากัน
สาธุครับในวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการแล้วก็ครั้งหน้าคงได้มีโอกาสมาสนทนาธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลการปฏิบัติธรรมของผู้ที่รักในการสร้างสันติสุขภายในแล้วก็แบ่งปันมาเป็นประโยชน์กับผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกนะครับกราบขอบพระคุณและการนมัสการด้วยความเคารพครับ
ขอเจริญพร
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับ พระอาจารย์พระมหาทศพรปุญญังกุโลนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นหัวหน้ากองภาพลักษณ์ออนไลน์นะครับ ที่ดูแลเว็บไซต์ของสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นะครับ ปกติถ้าเข้าไปเราก็จะไปติดตามรายการต่างๆนะครับ ย้อนหลังรวมถึงได้มีโอกาสติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ ไปติดตามรับชมแบบสดๆนะครับ ของสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ก็เข้าไปที่นี่ แต่วันนี้ยังมีอีกช่องทางหนึ่งอีกโครงการหนึ่งที่จะเอื้อการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ให้เราได้ร่วมกันเติมเต็ม แล้วก็เข้าถึงธรรมร่วมกันในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นั่นก็คือโครงการปฏิบัติธรรมออนไลน์ หรือว่าโครงการบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมออนไลน์ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี แล้วก็ต่อไปด้วย slash ศูนย์เจ็ดสอง นะครับ ท่านใดที่อยู่ที่หน้าจอและยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการตอนนี้พิมพ์เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช ศูนย์เจ็ดสอง เข้าไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตกับเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมประจำปีนี้กันนะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการ ดี เอ็ม ซี Guide วันนี้นะครับ หากต้องการติดต่อรายการติดต่อกันทางอีเมลนะครับ ดี เอ็ม ซี ไกด์ แอท จีเมล ดอท คอม วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธาทีมงานทุกคนลาไปก่อน ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ